ค่ะวันนี้มารับรถสวิฟต์สีส้มนะคะ
ค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถคันนี้คะพี่
เป็นรถคันที่สองแล้วก็เป็น Safe Energy ค่ะ
อืมแล้วไฟแนนซ์ผ่านง่ายไหมคะพี่
ง่ายค่ะ
ง่ายเนาะแล้วโบวี่บริการเป็นยังไงบ้างคะ
น้ำมันบริการดีค่ะ
ค่ะค่ะถ้ามีคนสนใจก็จะแนะนำมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่